โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบียร์_อินสูง ชาแนลกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับเกมอ่าอะไรนะ Global Truck Online นะครับผมอ่า เราก็เข้าอ่าเข้ามาในกลุ่มของเขานะเออเข้ามาในเล่นออนไลน์กับเขานะ มาช้าไปครับเราจะออกกันเนาะตอนแรกเอ่อพี่เอ่อช่องพี่หนึ่งสี่สี่อ่าอยู่ข้างในนี้ด้วยนะ นี่ทีมงานของเขา ก็ยังอยู่กันกำลังจะออกไปนะครับนะผมก็เข้ามาช้าไปนิดนึงนี่ ก็ส่งงานกันเรียบร้อยไปแล้ว ผมก็เลยเอารถของผมมาเนี่ยจะมาแจกสกินนะ แจกสกินหัวและหางครับผมนี่ คันนี้ พี่คนเดิมทำให้เลยนะครับผมอ่านี่เราก็จะเป็นฮิโนเปอร์เฟียนะครับนะฮิโนโปเฟียนี่ สมส่วนดีนะ แหมใครทำมันเก่งอีกแล้วนะโอ้โหไม่ได้ใส่เสียงเอฟเฟกต์เลยช่วงนี้ นี่ครับอันนี้เป็นเปอร์เฟียนะครับผม หวานเจี๊ยบเลยนะ